สวัสดีครับ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ แล้วก็ FC ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมีเหรียญส่งมาขายนะครับ วันนี้มาเร็วนิดนึงนะครับ มาไลฟ์สดช่วงประมาณอ่าประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงช่วงเช้านะครับ ไลฟ์สดวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตเหมือนเช่นเคยนะครับ เทสเสียงนิดนึง เสียงชัดแล้วเดี๋ยวมาแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมไม่ทันสามารถรับชมคลิปย้อนหลังได้ หน้าเพจ Saranrom Coin Fc นะครับ หรือว่าทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขอ ตั้งค่าการไลฟ์สดนิดนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะครับ วันนี้ค่อนข้างจะ งานเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีแพ็คของแพ็คเหรียญส่งส่งลูกค้าด้วยนะครับ เดี๋ยวมีแพ็คเหรียญนะครับ แพ็คเหรียญส่งลูกค้าด้วยนะครับ ส่งลูกค้าด้วยนะครับ โอเคนะครับ เสียงชัดนะครับ เดี๋ยวมามามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าก็ทักทายอีกครั้งหนึ่งนะครับไลฟ์สดนะครับ แกะกล่องเหรียญกล่องนี้ส่งมาจาก อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ตนะครับ อ่าส่งมาจากภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยนะครับ สมาชิก ไม่น่าจะ <laughs> สมาชิกไม่ค่อยมีไม่เป็นไรนะครับ แกะไปเลยนะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมาจากจังหวัดภูเก็ตนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับ ใครที่มีเหรียญต้องการที่ที่จะขายนะครับ ถ่ายรูปเหรียญชัดๆ แล้วก็ส่งรูปมาทางข้อความเพจ หรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่านี่นะครับ เป็นเหรียญที่ส่งมานะครับ สามารถขายได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ผมผมผมไม่เคยให้ใครทำใบรับประกันนะครับ ใครที่มาขอซื้อเหรียญในราคาสูงๆแล้วให้เราทำใบรับประกัน อันนั้นน่ะ มิจฉาชีพแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าเป็นเหรียญนะครับจาก FC จังหวัดภูเก็ตนะครับ เป็นเหรียญอะไรนะครับ อ่าเป็นเหรียญ สองเหรียญนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท <coughs> เหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็เหรียญ หนึ่งร้อยบาทนะครับ อ่าอันนี้ไม่ไม่ใช่เหรียญนิกเกิลนะครับ อันนี้เหรียญที่ส่งมาเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญเนื้อเงินนะครับลักษณะดูผิวเผินอาจจะคล้ายๆกับเหรียญ นิกเกิลนะครับเหรียญนิกเกิลยี่สิบบาท ห้าบาทสิบบาทนะครับถ้าเป็นเหรียญนิกเกิลอ่ะ <coughs> จะไม่ใช่ราคาหน้าเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ <coughs> อ่านี่นะครับอันนี้รับซื้อนะครับเหรียญ เนื้อเงิน ราคาหน้าเหรียญหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้สังเกตที่ราคาหน้าเหรียญนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ ชนิดราคาหน้าเหรียญหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นวาระ ครบหนึ่งร้อยปีกระทรวงการคลังนะครับ อ่าก็ลองสังเกตดูนะครับใครที่มีเหรียญเยอะๆก็ลองสังเกตดูสังเกตที่ราคาหน้าเหรียญนะครับถ้าเกิดว่าเป็นห้าบาท สิบบาท ยี่สิบบาทอันนั้นอ่ะเป็นเหรียญเนื้อนิกเกิลนะครับ อ่าเนื้อนิกเกิลก็ขายได้แต่ว่าผมจะเน้นรับซื้อแค่แค่บางวาระนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเนื้อเงินอันนี้คือรับซื้อหมดนะครับเน้นรับซื้อเหรียญเนื้อเงินนะครับก็ราคาเริ่มต้นที่สองร้อยบาทนะครับขึ้นอยู่กับวาระนะครับบางวาระก็สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อยห้าสิบจนถึงพันกว่าก็มีนะครับเราเราต้องดูวาระด้วยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญที่ได้มานะครับ อ่าอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับแต่ว่าอาจจะออกดำๆสักหน่อยนะครับ ก็สามารถส่งมาขายได้นะครับใครที่มีเหรียญก็ก็ลองส่งรูปมาดูก่อนนะครับ ส่งเหรียญมาขาย ไม่ยุ่งยากนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันอันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์เสร็จก็เดี๋ยวโอนเงินเข้าบัญชีกสิกรไทยนะครับตามที่ตกลงกันไว้ นี่นะครับสามารถส่งมาขายได้จริงๆนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายในวันนี้นะครับไม่แน่ใจว่าช่วงบ่ายจะมีเหรียญเข้ามาอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวขอยังไม่แน่ใจแล้วกันนะครับว่าจะจะได้ไลฟ์สดช่วงบ่ายหรือเปล่านะครับอ่าอันนี้เป็นเหรียญที่ส่งมาขายนะครับแล้วก็ มีรีวิวเหรียญนะครับวันนี้มีส่งเหรียญหลายรายการเลยนะครับ ก็มีแพ็คเสร็จแล้วนะครับแล้วก็ยังไม่ได้แพ็คก็มีนะครับแล้วก็จะรีวิวเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับพอดีจะได้เหรียญ จะได้เหรียญใหม่มานะครับก็เลยมารีวิวเหรียญนี้ให้ดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ใครมีเหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับรับซื้อขั้นต่ำเหรียญละห้าร้อยบาทนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญพระเศียรตรงนะครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้กับ เอฟ ซี นักสะสมนะครับพอดีว่า อีกประมาณน่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับจะมีเหรียญ แบบนี้เข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเหรียญที่ผมได้มานะครับเป็นเหรียญที่แบบ มีหลายๆเหรียญผมก็จะแบ่งปันให้กับ ให้กับ เอฟ ซี นักสะสมนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้จะได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พระเศียรตรงนะครับเหรียญนี้ก็เลย แบ่งปันให้กับพี่นักสะสมท่านหนึ่งไปนะครับ อ่านี่นะครับให้ดูที่ลักษณะ <coughs> ดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ นี่นะครับด้านก้อยกับกับด้านหัวตรงกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยบาทนะครับรับซื้อทุกปีพศ ยกเว้นเหรียญปีกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเป็นเหรียญปีกาญจนาภิเษกจะต้องเป็นพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นเหรียญย่อยๆนะครับ เนี่ยราคาก็ไม่สูงนะครับคือเหรียญบางเหรียญที่ผม รับซื้อแล้วก็ส่งมาบ่อยๆอ่ะ จะเป็นเหรียญที่ สามารถพบเจอได้จริงๆนะครับเนี่ยเหมือนเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ก็ขายออกอยู่ที่เหรียญละเก้าสิบนะครับปีสี่สองขายออกสามสิบ ปีสี่สาม สี่สี่ก็ขายออกเหรียญละสิบห้าบาทนะครับอันนี้สิบบาทปีสามสี่ก็ขายออกเหรียญละสามสิบนะครับอันนี้คือราคา ราคาที่ขายออกนะครับส่วนราคาที่รับซื้อ ปีสี่หนึ่งผมก็รับซื้ออยู่ที่เหรียญละ ตอนนี้ซื้อไม่เกินเจ็ดสิบนะครับสิบบาทปีสี่หนึ่งก็ราคาอาจจะไม่สูงแต่ว่า สามารถขายได้จริงๆนะครับแล้วก็มีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับ เผื่อใครเข้ามารับชม ไม่ทันช่วงแรกนะครับมีเหรียญส่งมาขายจากภูเก็ตนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ ชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับใครมีเหรียญ แบบนี้นะครับสามารถถ่ายรูปส่งมาประเมินราคาได้นะครับประเมินราคาก็ประเมินให้ฟรีนะครับ ไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ช่องทางการติดต่อใครที่มีเหรียญนะครับ ส่งรูปมาทางข้อความเพจก็ได้นะครับอันนี้หน้าเพจ Saranrom Coin Fc นะครับแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญชัดๆส่งมาทางข้อความเพจนะครับส่วน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ก็ส่งรูปมาทาง ไลน์นะครับ น่าโอเคนะครับสวัสดีสวัสดีทุกท่านนะครับเดี๋ยวมีแนะนำเหรียญเพิ่มเติมนะครับพอดีผม วันนี้ผมจะแนะนำเหรียญสามเหรียญนะครับ หยิบขึ้นมาสามเหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ ผมเน้นรับซื้อนะครับ เหรียญ ส่วนใหญ่นะครับผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆเหรียญที่แบบ ขายได้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นวันนี้หรือว่าในอนาคตนะครับก็คือจะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆนะครับเดี๋ยวคลิปนี้พิเศษรีวิวให้ดูสามเหรียญละกันนะครับเอาเหรียญแรกก่อนเลยนะครับเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรเล็ก แบบนี้นะครับมียังไม่เข้าใจยังสับสนกันเยอะนะครับ อพอบอกว่ารับซื้อเหรียญหนึ่งบาท พระเศียรเล็กนะครับบางท่านเข้าใจว่าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับ คิดว่าเป็นเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนรุ่นเก่า แล้วก็เป็นพระเศียรเล็กแบบนี้อันนี้คือคืออ่าไม่ใช่ ไม่ใช่แบบที่รับซื้อนะครับ หนึ่งบาทพระเศียรเล็กคือหนึ่งบาทหลังวัด นี่นะครับหนึ่งบาทหลังวัดปีพศสองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบห้า นะครับแล้วก็เป็นบล็อกพระเศียรเล็กอันนี้รับซื้อเหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ แบบปกติทั่วไปนะครับคือเหรียญนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทหลังวัดเหมือนกันนะครับ อันนี้คือแนะนำเหรียญที่ สอบถามกันมาบ่อยแล้วก็ยังสับสนกันเยอะนะครับ นี่นะครับรับซื้อรุ่นนี้นะครับ หนึ่งบาทหลังวัดอันนี้วัดนะครับปีสองห้า สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้านก้อยเหมือนกันนะครับ จุดสังเกตอยู่ที่ด้านหัว นะครับ รับซื้อเหรียญนี้นะครับมอง <coughs> มองผ่านๆนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์ก็คือจะมองออกเลยนะครับว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญบล็อกพระเศียรเล็กนะครับสำหรับคนที่มีประสบการณ์นะครับ เนี่ยจะมองออกว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญหายากนะครับแต่ว่า ถ้าใครยังมองไม่ออกนะครับมือใหม่ มันมีจุดสังเกตอยู่นะครับ จุดสังเกตแรกเลยนะครับหลักๆที่เขาสังเกตก็คือสังเกตที่ตัวดอเด็กนะครับ อ่านี่นะครับ อันนี้พระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กตัวหนังสือจะคมกว่านะครับ นี่นะครับดอเด็กคอจะสั้นนะครับเนี่ยอันนี้พระเศียรเล็กนะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดกว่านะครับดอเด็กคอจะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกธรรมดานะครับตัวหนังสือจะหนาเห็นไหมครับดูที่ตัวดอเด็กนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้คือจุดสังเกตหลักๆนะครับ <coughs> แล้วก็พระพักตร์ในหลวงนะครับ ก็จะแตกต่างกันนะครับ เนี่ยอันนี้พระเศียรเล็กนะครับจะมีจะมีพระเกศาตรงเนี้ยเขาเรียกประมาณว่าหยักโศกนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับพระเศียรเล็กนะครับแต่ว่าพระเศียรปกตินะครับ วันนี้กล้องไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยตรงนี้จะไม่มีหยักนะครับ <coughs> เดี๋ยวหาเหรียญชัดๆให้ดูดีกว่านะครับ <coughs> อ่านี่นะครับ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้บล็อกพระเศียรเล็กนะครับ เนี่ยตรงนี้จะมีหยักนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นบล็อกปกติเนี่ยจะไม่มีหยักเห็นไหมครับ มองเห็นพระเนตรสองข้างนะครับ บล็อกปกติเห็นพระเนตรสองข้างนะครับบล็อกพระเศียรเล็ก เห็นพระเนตรข้างเดียวนะครับ อันนี้อันนี้พอประมาณนะครับใครที่ใครที่ไม่แน่ใจสามารถถ่ายรูปชัดๆส่งมาให้ผมช่วยดูได้นะครับ นี่นะครับรับซื้อบล็อกพระเศียรเล็กนะครับรับซื้อเหรียญนี้นะครับเหรียญละ สองพัน ถึง สี่พัน บาทเหรียญนี้ยังไม่รับนะครับบล็อกธรรมดายังไม่รับนะครับ หนึ่งบาทหลังวัดนะครับปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บล็อกพระเศียรเล็กนะครับรับซื้อ สองพัน ถึง สี่พัน บาทนะครับ อ่าอันนี้เป็นเหรียญแรกที่แนะนำนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญที่ใกล้ตัวเข้ามาหน่อยนะครับ เผื่อว่าใครไม่มีเหรียญเก่าไม่มีเหรียญโบราณที่บ้านนะครับก็สังเกตเหรียญหมุนเวียนที่ผ่านมือมานะครับเหรียญนี้ผมเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับ เป็นเหรียญ ยี่สิบห้าสตางค์ปั๊มเบี้ยวนะครับ นี่นะครับปั๊มเบี้ยวนะครับ อ่าลองสังเกตดูนะครับใครมีเหรียญในลักษณะแบบนี้รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละสองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญปั๊มเบี้ยวนะครับอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ปั๊มเบี้ยวเช่นเดียวกันนะครับดูที่ลักษณะเหรียญเลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องดูปีพศนะครับเหรียญในกลุ่มนี้ขายได้ทุกปีพศนะครับดูที่ลักษณะของความผิดพลาดนะครับ อ่าใครมีแบบนี้ก็รับซื้อนะครับเหรียญละ สองร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นเหรียญ ปั๊มเบี้ยวนะครับ อ่านี่นะครับ ก็สวัสดีนะครับสวัสดี สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้มีเหรียญส่งมาขายนะครับใครมีเหรียญเนื้อเงิน สามารถส่งมาขายได้นะครับเน้นรับซื้อเหรียญเนื้อเงินนะครับเหรียญนิกเกิลห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทอันนั้นผมไม่ได้เน้นนะครับจะเน้นรับซื้อเหรียญเนื้อเงินมากกว่านะครับจุดสังเกตเหรียญเนื้อเงินก็คือ อ่าก็คือราคาหน้าเหรียญนะครับ ราคาหน้าเหรียญ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะเป็นเหรียญเนื้อเงินหรือว่าบางวาระราคาหน้าเหรียญห้าสิบบาทก็มีเนื้อเงินนะครับส่วนอีกเหรียญหนึ่งก็คือเหรียญหนึ่งร้อยบาทนะครับอันนี้เป็นเหรียญที่มี Fc จากจังหวัดภูเก็ตส่งมาขายนะครับการขายเหรียญไม่ยุ่งยากนะครับถ่ายรูปส่งมาประเมินราคา แล้วผมจะแจ้งราคาให้นะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับส่งเหรียญมาพร้อมกับ เลขที่บัญชีนะครับแล้วก็เดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อยผมโอนโอนเงินให้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ อ่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับ <laughs> อันนี้น้องๆน้องๆทีมงานจากนครสวรรค์ส่งมาให้เมื่อวานนะครับ นี่นะครับก็เป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญ ในกลุ่มที่ ค่อนข้างจะ ยังไงอ่ะนักสะสมต้องการนะครับมีการสะสมมีการเก็บกันใน ในวงที่กว้างมากขึ้นนะครับเมื่อก่อน จะเล่นกันเฉพาะกลุ่มนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีการเล่นกันกว้างขวางมากขึ้นนะครับมีราคาในการซื้อขายนะครับเหรียญในลักษณะแบบนี้ อ่านี่นะครับ ก็ เป็นเหรียญที่สามารถพบเจอได้จริงๆนะครับลองสังเกตเหรียญที่ผ่านมือแล้วก็ลองดูนะครับถ้าเกิดว่ามีแบบที่รับซื้อ สามารถส่งมาขายได้นะครับส่งรูปมาดูก่อนส่งรูปมาทางข้อความเพจหรือว่าส่งรูปมาทางไลน์ก็ได้นะครับ อ่าโอเคนะครับวันนี้ก็มาไลฟ์สดทักทายช่วงเช้านะครับก็เดี๋ยวมี มีแพ็คของนะครับขออนุญาตไปแพ็คของก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าช่วงบ่ายมีเหรียญเข้ามาเดี๋ยวอาจจะอาจจะได้มาไลฟ์สดช่วงเย็นนะครับเพราะว่าช่วงเย็นวันนี้ ไม่ติดภารกิจอะไรนะครับไม่ต้องพาลูกไปเรียนวันนี้นะครับช่วงเย็นถ้ามีเหรียญเข้ามาก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สดแกะกล่องให้ดูนะครับ อ่าวันนี้ก็มีแพ็คเหรียญนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปแพ็คเหรียญก่อนนะครับ อ่าอันนี้ก็จัดส่งนะครับ ซื้อมาขายไปนะครับอันนี้เป็นเป็นเหรียญที่ เตรียมจัดส่งให้กับนักสะสมวันนี้เหมือนกันนะครับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์พระเศียรตรงนะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ซื้อมาขายไปนะครับ เตรียมส่งไปให้กับ นักสะสมพระนครศรีอยุธยานะครับ โอเคนะครับประมาณนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับกับเพจ Saranrom Coin Fc แล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับไลฟ์นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ